เอา
เฮ้ย จริงด้วย
เดี๋ยวพู มันเป็นใบเตยหรือกาหลง
เฮ้ยมันมาจริงด้วย
ลอยออกไป
เออมันอยู่ด้วยกันมันก็เอามันลงไปกู้กันก่อน
เยอะไหม EP ก่อนหน้านี้น้องยังว่ามีคนขโมยไป
มาแน่ ขอโทษด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพี่บิวน้องหนูอีกแล้วนะพ่อโทรมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่ พ่อโทรมาเมื่อกี้นี่เอง
ใช่บอกว่า ไอ้ใบเตยกลับมาแล
ไอ้ใบเตยกลับมานะครับทุก้คน
วเดี๋ยวน้องหนูกับพี่บิวอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะรีบไปดู
จะรีบไปดูเลย
เดี๋ยวจะให้พอ
ไปดูเป็นหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
มันมาจริงหรือเปล่าหรือว่าพ่อโกหกเรานะครับ
เออ
มาเดี๋ยวเราไปดูเร็ว
ไปเลยค่ะทุกคน
ไปดูเลย
ทางบ้านเราก็ ไม่ค่อยดีนะ พ่อ ไอ้ใบเตยมาจริงแล้วเหรอ
มาแล้ว นี่นะ
มาแล้วอ่ะ
มีไหนเดี๋ยวดู
มันไปอยู่ไหนมา
มาเมื่อใด
มาสิ เนี่ย
ไหนพอน้องพอ เอา
เฮ้ย
แม่นก็
จริงด้วย
เดี๋ยวพู มันเป็นใบไอ้ใบเตยหรือกาหลง
เฮ้ยมันมาจริงด้วย
ใช่แล้วไอ้ใบเตยข้างไงไอ้กาหลงอยู่นู่น กาหลงอยู่นู่น
ใบเตยจริงๆด้วย ฮะ
3 วันนะครับเพิ่งมานะทุกคน
หนูไปไหนมา เดี๋ยวจะให้พี่บิวตัดปีก
มันน่าจะบินเนี่ยบินไปแล้วก็หลง
โอ้ดูเนื้อตัวสะบักสะบอมแบบยืนยังไม่ไหวเลยอ่ะ
เออ
เอามีดแล้วไปตัดปีกมันเลยอ่ะ
โอ้ ใช่กันไกล กันไกล
โอ้ตอนแรกอ่ะน้องหนูก็ทำใจแล้วนะนึกว่ามันจะไม่กลับมา น้องหนูนอนไม่หลับอยู่ต้อง 2-3 วันนู่นนะทุกคนคือแบบตามหาทุกวันน่ะ ดูดิ ดีนะมันก็ยังแบบเอาชีวิตกลับมาได้อ่ะ ต้องขอโทษที่น้องหนูบอกว่ามีคนขโมยไปเนาะขอโทษด้วยนะคะไม่มีคนขโมยหรอก
ที่ไหนได้มันบิน
มันบินเอง
แล้วมันน่าจะบินไปหากินแล้วหาทางกลับไม่เจอนะครับเนี่ย มาเดี๋ยวเราต้องตัดปีกมันแล้วแหละเดี๋ยวมันจะบินไปอีกนะครับ
ตัดปีกแล้วแหละ
ต้องตัดปีกมันเลย
ตัด3ตัวเลย
ตัด3 ตัวแล้ว
ตัด3ตัวเลย
เดี๋ยวต้องเอาอาหารเอาข้าวไปล่อให้มันก่อน เดี๋ยวเราจะต้องตัดปีกมันนะครับ ไม่ให้มันบินไปอีกถ้าเราไม่ตัดปีกมันก็จะบินไปหนีไปอีกเดี๋ยวมันจะโดน จะหายไปจริงๆละคราวนี้นะครับ
เร็วเร็วเข้าไป เข้าไปเร็ว เข้าไปเร็วเอาโอ้กี่วันให้ไม่ได้กินข้าวแล้ว
หอหมดเดินยังเซเลยอ่ะ
ว่าไอ้งูหลามกินมันไปแล้ว
เริ่มตัดปีกแล้ว มาเข้ามา เข้ามาต้อมเข้ามาเลย ต้อมเข้ามา
ใช้คำตัวใช้คำตัว ใช้คำตัว เออแบบนี้
จับง่ายนะเนี่ย ดู
ทำจะได้ โอ้โห แล้วจะเอากำจะได้นี่
เดี๋ยวพี่ต้องจับดีๆนะระวังตีนมันจะเขี่ยมือนะ เออจับมันวางลงอย่างนั้นอ่ะ ใบตอง
โอ้
ให้พ่อตัดปีกก่อนลูก
นี่ ก็บอกคม
โอ้ นี่เข้า อันนั้นมันคมบ่คมกะ ที่ตัดอันไอ้มันฝรั่ง
มาคม
พอแค่นั้นก็บินไม่ได้ละ
นี่ดิ้นได้ล่ะ
เอาเรียบร้อยออกไป
เออมันอยู่แต่กันกันจ้ะเอามันอยู่เป็นกู้กันก่อน
เดี๋ยวมัน จะเข้ากันเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันหนีกู้นี่ก่อน
<laughs> ไปแล้วเสร็จแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สอง อันนี้ใคร
อ๋อเพิ่นตัดหักเดียวกันก่อนว่าตัดสองหัก
นี่กาหลงนี่ ตัวนี้เป็นกาหลงนี่
อันนี้กาหลง
Okay.
กาหลง
กาหลงลงมากินข้าว ต้องกดคอมันไว้ด้วยอ่ะพี่เวลาตัด ตัดเยอะนะ หนีบเนื้อ เจ็บ เออกาหลงไม่ดื้อนะ
กาหลงให้ตัด
กาหลงไม่ดื้อ
น้องแอบ ใบที่เตยอะไรตัวนี้แหละนี่
แต่ไม่มีแรงหนีแล้ว
ดู สภาพมันสะบักสะบอมมากนะครับทุกคน3 วันนะครับเราเข้าใจนึกว่ามันจะ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้ามันไส้มันจริงๆเลยเนี่ย ไม่ยอมตัดปีกให้นะครับไม่ได้นะครับผม ต้องตัดปีก ไม่แหมก็กับนี่ เออมันก็นิ่งเลย
<laughs> ก็มันไม่มีแรงอ่ะ <laughs> มันไม่มีแรง
มันนิ่งให้ตัดเลยอ่ะ มัน ไม่สู้เลย
<laughs> ตรงปลายมันยังไม่ได้ตัดเลยนี่ ตรงปลายด้วยดิ เออนะตรงนั้นนะนั่นแหละ
ไม่ดิ้นไม่ร้องเลย
<laughs> ไม่ใช่ไหมไม่มีแรงหนูไม่มีแรงค่ะพ่อ
กับนี่จะหนีไปแอมกอ หนีไปไม่ได้แล้วนะใบเตยบินมาได้แล้วไม่ให้บินแล้ว บินไม่ได้แล้ว
บินไปไหนไม่ได้แล้วต่อไป
ไป โดนตัดปีกไปแล้วนะครับ
ไปกินข้าวลูกไปกินข้าวเยอะๆนะ แม่เอาข้าวมาให้นะ
ยังกลับมาจนได้เนาะ
มันดีมากเลยนะที่แบบว่าคนที่เขามาหาปลาหาเขียดอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอมันไปซะก่อนนะถ้าเจอมันนะ
อ้าว
<laughs> ไม่เหลือสภาพนี้กลับมาแน่
EP ก่อนหน้านี้น้องยังว่ามีคนขโมยไป
<laughs> ขอโทษด้วยนะคะ
มีคนมาขโมยหรือว่าอุ้มมันไปนะครับ
<laughs> ไม่ตอนนั้นแบบว่ามันคิดอะไรไม่ได้แล้วไงมันต้องคนมันต้องขโมยไปแน่ไง เปียกอย่างนั้นนะเดี๋ยวต้องย้ายแล้วนี่ ย้าย
ดูมันกกลูกมันโอ้โห
หัวปิ้นออกมา
<laughs> หัวปิ้นออกมา มีครบกระเป๋า5 ตัวเนี่ย มียังครบอยู่นะครับ ยังครบ5 ตัวอยู่นะครับนี่
Okay.
ครบ5 ตัวอยู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูไข่ของกาหลงที่ฟักไว้นะครับ เอา น้อง ดูมันเอาฟางอ่ะไล่กกไข่มันเนี่ยมันจะลงไปกินข้าวอ่ะ
ไม่ให้ใครเห็นเหรอ
ใช่โอ้ไอ้กาหลงมันฉลาดมากอ่ะ ตอนนี้เราไม่เห็นไข่กาหลงเลยนะครับ
ไม่กลัวเขาจะมาแย่ง
เดี๋ยวเราดูก่อนนะ มีกี่ฟองแล้ว โอ้ มีกี่ฟองเอ่ยอุ้ย5 ฟองแล้วขึ้นมันฟักแล้วอ่ะ
เอาปกไว้ให้มันนะ
ปกให้มันก่อน นี่นะครับปกไว้แล้วนะครับเราเข้ามาแอบดูเฉยๆเนาะว่ามีกี่ฟอง มี5 ฟอง มี5 ฟองแล้วมันฟักเลย
<laughs> สุดๆแล้วไข่ได้สุดๆเท่านี้แล้วไงวะ
ใช่ สรุปว่าที่ผ่านมานี่น่าจะเป็นกาหลงไม่ใช่ไข่ของใบเตยเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ5 ฟองอ่ะ
น่าจะใช่แหละ
ของกาหลงไข่เองเนาะ
แต่กาหลงมันเป็นเป็ดไม่ค่อยสมบูรณ์นะทำไมมันไข่ก่อนไอ้ใบเตยวะ
ไม่รู้แหละ
<laughs>
มาถึงพุทธก็เล่นน้ำเลยนะครับดู ไอ้ใบเตยนะครับ ตัดปีกเรียบร้อยแล้ว
ใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดคอมเมนต์กดไลค์ให้ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ